พังงา เจ้าหน้าที่ประมงอำเภอตะกั่วป่าร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอตะกั่วป่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจแผงขายกุ้งขาวกุ้งกุลาดำหลังมีการร้องเรียนจากผู้ประกอบการเลี้ยงกุ้งว่ามีการขโมยกุ้งจากบ่อไปขาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางนางอาภรณ์ บุญส่งประมงอำเภอตะกั่วป่าว่าที่ร้อยตรีหญิงธนพรธรรมจิตนักวิชาการประมงพร้อมด้วยนายนันทศักดิ์ เอียดตรงปลัดอำเภอฝ่ายป้องกันและความมั่นคงอำเภอตะกั่วป่านายสุริยัน ไข่แก้วปลัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอตะกั่วป่าพร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่นิติกรอบต.บางนายศรีอบต.บางม่วงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ตะกั่วป่าเจ้าหน้าที่อส.กองร้อยที่7ตะกั่วป่าและชมรมผู้เลี้ยงกุ้งตะกั่วป่าคุระบุรีบูรณาการร่วมกันออกตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอตะกั่วป่าได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากชมรมผู้เลี้ยงกุ้งตะกั่วป่าคุระบุรีว่ามีผู้ที่ลักลอบนำผลผลิตกุ้งในบ่อเลี้ยงของสมาชิกออกไปจำหน่ายให้แก่แม่ค้ากุ้งในแผงตลาดสดและร้านอาหารในพื้นที่โดยผู้ลักลอบได้จำหน่าย ให้แม่ค้า ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ที่เลี้ยงกุ้งทั้งในด้านการตลาดและทรัพย์สินส่วนบุคคล สุกัญวลีสุวรรณรายงาน